โอเคครับ และเราก็เข้ามาสู่ อี พี ที่ แปด นะครับ ของ SG Night Club นะครับ
จริงๆวันนี้เราอัดยาวหมายถึงว่าสามตอน
เออ สามตอนก็หน้าก็เลยล้าๆนิดนึงนะครับ จากครั้งที่แล้วถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าสภาพก็อยู่ในสภาพเนี้ยเหมือนกัน
อ่า ก็ปกติเราอัดแค่เต็มที่คือสองนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะลองว่าเอ้ยถ้าเราลองอัดแบบสักสาม
อืม อ่า สามตอนไม่อาจจะเพราะนี่ด้วยหรือเปล่าประเด็นด้วยหรือเปล่าประเด็น
อ่ามันมันโยงกันใช่ไหมอ่า
ใช่ประเด็นประเด็นที่เราจะคุยกันเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ถ้าคุยขาดตอนอ่ะเรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่ประติดประต่อเพราะฉะนั้นมันก็เลยอัดยาวเพื่อให้สรุปในสามตอนเนี่ยให้มันเขาเรียกว่ามีความแบบสอดคล้องกันนะเนื้อหาอะไรเงี้ยครับเราย้อนก่อนคราวที่แล้วเนี่ยคุยกันถึงเรื่องของต้นทุนเนาะ
อ่า โอเค อ้าวโอเคแล้ว อ่าการเป็นนักออกแบบคนหนึ่งมีต้นทุนอะไรที่ต้องแบกรับบ้าง
ใช่ไหมล่ะ อ่า ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยพอมองในเรื่องของต้นทุนเนี่ยเอ๊ะอาจจะนึกถึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่าเจอเคสที่แบบ
อืมอืม
งานที่มันไม่ได้ผลตอบแทนล่ะงานที่มันไม่ได้ค่าตอบแทนเงี้ยอย่างเช่น
ไม่ได้เงิน
อ่าอย่างเช่นงานที่ทำแล้วอ่าคือคือพยายามพยายามจะรักษาน้ำใจแล้วแต่โอเค
งานฟรี
งานแบบงานฟรี
ไม่หมายถึงว่าถ้ามีงานฟรี
อ่า
ให้ทำ
อ่า
เราจะทำหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
จะทำไหมอ่าควรทำไหมต้องพูดอย่างนี้ควรทำไหม
อ่าควรทำไหม อันไปทำไหมอะเคยเคยเจอไหมเคยเจอแบบ
จริงๆทุกคนที่เป็นนักออกแบบนะล้วนเคยผ่านงานฟรีอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนเท่าเท่าเท่าที่เคยรู้จักนะเคยถามทุกคนเนี่ยเวลาเจอกันถามกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
มีทั้งงานฟรีที่ยินยอมทำและงานฟรีที่เราก็ไม่นึกว่าสิ่งที่ทำอยู่คือฟรี
อืม อืม
อ่าอย่างประสบการณ์ตัวเองเนี่ยเคยเจองานหนึ่งที่ทำแล้วลูกค้าไม่จ่ายตังค์ไอเนี่ยถือเป็นฟรีแบบเราไม่ยินยอมใช่ไหม
อ่า
แต่ถามว่าฟรีไหม
หมายถึงว่าดิวแล้วว่าได้ใช่ไหมค่า
ดีลแล้ว อ่าส่งงานส่งอะไรไปเรียบร้อยเขาไม่โอนเงินมาให้ไอ้แบบเนี้ย
อ่าค่าออกแบบเท่าไหร่พอทำแล้วเขาไม่โอนให้
อ่าเขาไม่โอนให้
อ่าอ่า
ฟรีแต่ฟรีแบบนั้นน่ะคือตอนแรกก็แบบโอ้โหเจ็บแค้นน้ำใจมากเลยนะแต่ว่าพอมานั่งนึกตอนนี้เนี่ยเอองานฟรีเนี่ยถ้าถ้าเราไม่พูดถึงมูลค่าของมันละกันเราพูดถึงคุณค่าของงานผู้อาจจะดูหล่อนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่นะแต่จริงๆจะบอกว่าสิ่งที่มันได้มาเนี่ยคือประสบการณ์
อ่า เออ ไม่จริงๆงานฟรีเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะการเป็นนักออกแบบนี้การคุยเรื่องงานฟรีมันเรื่องใหญ่
อ่าเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าจะคุยเรื่องนี้ต้องกลับไปที่เรื่องของต้นทุนซึ่งเป็น อี พี ที่แล้ว
อ่าอ่า
ใช่ไหม แต่ว่าที่บอกว่าจริงๆแล้วงานฟรีบางอย่างถือเป็นประสบการณ์นะอย่างเช่นบางโจทย์มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างงานฟรีที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานที่บางทีเราไปทำกับชุมชนหรือว่าบางทีเขามาขอช่วยแล้วเราทำอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า อืมอืมอืม
บางทีเราช่วยทำเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่เราก็อยากทำเนาะอย่างแรก
อืม
เราเราอยากทำโดยไม่สนว่ามันจะเป็นงานฟรีหรืองานได้รับผลตอบแทนแต่ส่วนใหญ่ที่เรารับคือเขาให้ผลตอบแทนนะแต่ว่าบางมันมีบางเคสที่เป็นงานฟรีที่เราทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานเนี้ยมันให้คุณค่ากับเราอย่างน้อยที่สุดคือเราได้ประสบการณ์นะเราได้บางอย่างมาจากมัน
อืม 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 อืมอืม
เปรียบเทียบนะถ้าใครที่แบบเคยเล่นเกมก็จะมองว่าบางทีเราจะไปตีมอนอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ
อืม
drop ของจากมันใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่นึกว่าเราได้ drop ของจากมอนที่เราไปตีเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เขาเรียกว่าค่าประสบการณ์เนาะที่เราได้จากมอนตัวนี้ก็เหมือนกันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราใช้เวลาทำมันสิ่งที่คืนกลับมาคือประสบการณ์อยู่แล้วอ่า
อืม
แล้วแล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวชิ้นงานนี่แหละ ที่เราทำมันอ่ะสุดท้ายสร้างงานเนี้ยมันก็ออกมาจากเรา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นงานที่เราทำอย่าอย่าคิดว่าโอ๊ยงานฟรีแล้วเราต้องลดเขาเรียกว่าลดคุณภาพมันลงนะเราควรที่จะคิดว่าเฮ้ยมันคือเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ฝึกมันนะ
อืม อืม
แล้วยิ่งเราฝึกทำไปเรื่อยๆ เราก็ยิ่งมีมีประสบการณ์และแถมมีผลงานมาไอ้สิ่งนี้สำหรับน้องๆ ใหม่ๆนะครับคืออยากจะบอกว่ามันช่วย up level เราหรือ up skill เราหรือมันสามารถเป็น
อืม
portfolio ที่เราสามารถที่จะต่อยอดเราได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรมองว่างานฟรีคือสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ควรมองว่างานฟรีเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราพัฒนาขึ้นอยากอยากอยากให้ลองแบบเปิด
อืม
mindset ตรงนี้ครับโอเคแล้วเรากลับวัน
แต่แต่จริงๆส่วนตัวไม่ค่อยชอบงานฟรี
อ้าว ก็ไม่ชอบเหมือนกัน <laughs> จริงๆจริงๆไม่ได้ชอบ
ไม่หมายถึงว่าไม่ชอบคำว่างานฟรี
อ่าไม่ชอบเพราะว่างานฟรี
อ่าใช่ส่วนตัวคือไม่รู้นะเราในฐานะนักออกแบบมันต้องได้ประโยชน์จากการทำงานชิ้นหนึ่งมานะงานฟรีโอเคในในในความหมายมันคืองานที่ไม่ได้เงินนะ
อ่า อืม
อ่าแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเวลาจะทำงานชิ้นหนึ่งหรือว่าได้รับงานชิ้นหนึ่งมาเนี่ยเราต้องมีความสามารถแบบมองเห็นผลประโยชน์ในงานนั้นอ่ะที่เราจะทำว่ามันได้ประโยชน์อะไรบ้างกับเราอะไรเงี้ยส่วนตัวมองว่ากำไรหรือว่าผลประโยชน์ที่มันได้มันอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเสมอไปใช่ไหม
อืม
ถ้าเราวางว่าทำแล้วมันต้องได้เงินอะไรเงี้ยคือถ้าเราวางแบบเนี้ยเราอาจจะขาดโอกาสในงานอื่นๆ
อืม อืม อ่า
นะที่มันมีผลกับอาชีพเรา
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยโอเคเราอาจจะต้องมองให้ขาดตรงนี้ว่างานนี้ไม่ได้เงินแต่มันได้อะไรอะไรเงี้ยในแง่ของผลประโยชน์ที่มันได้จริงๆอย่างเช่นการรักษามิตรภาพก็สำคัญนะ
อืม อืม อืม
โอเคเราอาจจะไม่ได้แบบผลตอบแทนที่มันเป็นเม็ดเงินแต่ว่าการทำงานชิ้นนั้นมันทำให้มิตรภาพระหว่างไม่รู้ว่าเรากับครอบครัวหรือว่ากับใครอะไรเงี้ยมันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็ก็โอเคก็ถือว่าโอเคหมายถึงว่ามันถือว่าเราก็ได้ประโยชน์จากตรงตรงนั้นแล้วหรือการทำงานที่โอเคเราไม่ได้เงินแต่ว่าได้ฝึก
อืม อืม
skill ของเราเราเรามองว่าถ้าเราทำงานนี้มันเราน่าจะได้ฝึก skill อันนี้แล้วก็อาจจะเอางานเนี้ยไปส่งประกวดส่งอะไร
อ่า
ก็ก็ได้เหมือนกันคือ
เป็นพอร์ตนะเป็น
โอเคคนคนให้งานเราอาจจะไม่รู้นะพอเป็นงานที่มันไม่ได้มีผลตอบแทนเป็นเงินเราในฐานะนักออกแบบเราสามารถแบบวางเงื่อนไขได้ไง
อืม
อย่างเช่นแบบงานนี้ผมขอแบบออกแบบตามที่เราอยากทำอะไรเงี้ยจะไม่แบบปรับแก้อะไรเยอะนะเราเราเรามองว่าเรามีสิทธิ์ตรงนี้ไงเพราะว่ามันถือว่ามันเป็นงานที่เรารับมาโดยที่แบบเขาไม่ได้ให้เงินเรานะ
อ่า อืมอืม อืม อืมอืม
แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ในการแบบวางเงื่อนไขหรือว่าเราทำงานชิ้นนี้มันจะทำให้เราได้ connection อ่ะ
อืมอืม
ก็นี่ก็เรื่องใหญ่นะใช่ไหม
ก็มีบ่อยนะ
อ่า
ก็มีบ่อย
ถ้าบ้านเราก็จะเป็นทำงานนี้แล้วแบบมีบุญพ่วงไหม
หมายถึงว่า
งานบุญ
หมายถึงว่าเฮ้ยทำงานออกแบบนี้แล้วถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ
อ่า
ขอรับตอบแทน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็จริงๆส่วนตัวไม่ไม่ค่อยได้ปฏิเสธงานแบบนี้ถ้าเราสะดวกใจที่จะทำ
อืม ถ้ามีโอกาสทำด้วยนะถ้ามีโอกาส
ใช่มีโอกาสแล้วสะดวกใจแล้วว่างแล้วแบบมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่า ก็เราทำได้อะในฐานะนักออกแบบเราเรามี skill ตรงนี้เราสามารถช่วยเหลือตรงนี้ได้ แต่ว่าคนที่ให้เราทำเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันไงคือเขาเองก็ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรใช่ไหม
ก็คือเอาไปใช้เพื่อไม่ได้ใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
ใช่สาธารณประโยชน์อ่าอะไรเงี้ยหรือว่าใช้เพื่อกิจกรรมทางศาสนาอะไรเงี้ยทั้งเขาและเราต่างก็ไม่ได้ค่าตอบแทนเป็นเงินนะแต่ว่าเราทำด้วยใจอะไรเงี้ยทำเพื่อหวัง
ใช่ไหมอ่า อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
ผลบุญก็ถือว่าโอเคเราก็ win-win ไงแต่มันกลับกันนะถาเขาทำงานงานบุญนะแล้วเขาได้ตังค์แต่เราไม่ได้นี่ก็ต้องคุยนะ
อืม้ อ่า อ่าอันนี้ก็ต้องเคลียร์กัน
<laughs> อันนี้ใส่โหดนิดนึง <laughs> ไม่มันก็ต้องเคลียร์อย่างน้อยแบบโอเคแหละมันคุยในเงื่อนไขแบบงานได้ได้
อ่า ก็
ได้ผลบุญได้แต่ว่า
business อะใช่ไหมอ่า
มันก็ต้องแฟร์นิดนึงใช่ไหมในแง่แบบการทำงานอืม
อ่าอ่าถ้าเกิดถ้า ไม่หมายถึงว่าบางงานมาเพราะว่าด้วยเรื่องแบบธุรกิจก็คุยกันด้วยเรื่องของธุรกิจ
ใช่
ใช่ไหมโอเคก็คือเป็นเคส by เคสไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่แล้วก็แต่แต่แต่ถ้าอยากแนะนำก็คือว่ากำไรที่มันได้จากงานมันจะไม่อาจจะไม่ได้เป็นเงินเสมอไปนะอ่าอย่างส่วนตัวเนี่ยการที่ตัวเองสะสม
อืม
skill ความสามารถเนี่ยเราผ่านการทำงานแบบงานที่มันไม่ได้เงินอ่ะแต่มันได้อย่างอื่นที่มันรู้สึกว่ามันทำให้ skill เราเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
เยอะตอนสมัยเรียนหรือว่าตอนเนี้ย
อืม
ก็ยังก็ยังทำงานที่ที่มันไม่ได้ผลตอบแทนเป็นเงินอ่ะแต่ว่ามันได้อย่างอื่นอะไรเงี้ยก็ก็หลายงานอืม
อืม อืม จริงๆหลายๆงานที่เราทำนะอย่างแบบพวกงานกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้แบบมองถึงเรื่องผลตอบแทนนะแต่เราจะมองถึงเรื่องของ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
skill ที่ได้เรื่องของผู้คนที่เวลาเขามาร่วมกิจกรรมเนาะบางงานมันมันแอบ
ใช่
challenge ตัวเองเนาะเหมือนเหมือนแบรนด์เนี่ยเวลาออกแบบมันมีบางจุดนะที่เราแบบเราอยาก challenge ตัวเองอะ
อืม
อยากทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าทำแล้วเราจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นหรือหาเทคนิคใหม่ๆ
อืม อืมอืม
หรือแบบเอ้ยอันนี้ไม่เคยลองมีงานนี้พอดีอยากลองเรื่องนี้พอดี
อืมอืม
ก็ก็เหมือนที่บอกว่าทำใน scope งานที่เราเองก็สนใจจะทำ
อืม
หรือด้วยสไตล์ของเราที่เราอยากทำแนวทางของเราที่เราอยากทำอย่างเงี้ยก็ถือว่า
อืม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  อืม
win-win นะ
ใช่ใช่ใช่คือถ้าย้อนไป อี พี ที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าส่วนหนึ่งคือการฝึกเยอะๆใช่ไหมแล้วถ้าไม่รู้ว่าเราจะตั้งโจทย์ยังไงในการฝึกอ่ะบางทีมันอาจจะมีงานแบบนี้แหละที่มันเปิดโอกาสให้เราได้ลอง
อ่า อืม
challenge ตัวเองเหมือนกันมันก็ได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์อะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือนั่นแหละเราในฐานะนักออกแบบเนี่ยหรือว่าอาชีพอื่นก็แล้วแต่นะการมีความสามารถแบบมองเห็นผลประโยชน์ที่มันซ่อนอยู่อะในงานโอเคทางตรงมันอาจจะเงินเรื่องเงินนะแต่ว่าอยากให้มองให้มันลึกกว่านั้นหน่อยว่ามันมีผลประโยชน์อื่นไหมว่าเราสามารถได้ประโยชน์จากงานนั้นๆถ้าสุดท้ายแล้วเราประเมินว่าเราไม่ได้อะไรก็อย่าไปทำเลยครับ
อืม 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 อืม
อี พีนี้เหมือนอัดอั้นนะพอพูดถึงงานฟรีนะ
อ่า เหมือนพูดยาวอะเหมือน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 พูดยาวแต่ไม่ได้ยาวเลยนะ
ไม่ใช่ไหม จริงเหรอ
อ่าแต่ว่า
ไม่หรอกมันเป็นเรื่องปกติ
เออแต่แต่
แต่แต่แต่นั่นแหละพอน้องรุ่นใหม่ๆไงใช่ไหมอ่ะน้องรุ่นใหม่ๆก็จะแบบโอ้งานฟรีไม่ทำหรอกอะไรเงี้ยอ่าก็อย่างที่บอกครับถ้าเราเห็นประโยชน์จากงานนั้นก็ทำเถอะ
อ่า อ่าไม่ทำอืม
อืมถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินก็ตามถ้าเราสะดวกก็ทำอืมแต่ถ้ามองว่าไม่น่าได้ประโยชน์อะไรก็ไม่ต้องไปทำครับเอาทำไปทำอย่างอื่นก็ได้ครับ
อืม โอเค โอเคนะครับอันนี้ก็ อี พี ที่แปดนี้ใครมีข้อคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถแบบ
อืม อาจจะแชร์ประสบการณ์ได้ครับ
แชร์ประสบการณ์ได้
เคยทำงานฟรีไหมเออบางทีมันอาจจะมีแบบครับตอนแรกผมก็เห็นผลประโยชน์เลยครับทำไปทำมาก็
ไม่เห็น
ไม่ไม่น่าได้ประโยชน์อะไรแต่ก็ตกลงรับไปแล้วครับแชร์กันได้ครับ
ก็ได้ประสบการณ์นะก็ได้ skill ก็ได้ skill นะ skill
ได้บทเรียนจริงๆมันเคยมีน้องนะมามาแบบปรึกษาว่าประมาณว่ารับงานราคานักศึกษาอะไรเงี้ย
อ่า เออไม่รู้ใครเป็นคนตั้งด้วยนะ
คือ จริงๆก็เลยแนะนำน้องว่าคือไม่อยากให้วางว่ามันคือราคานักศึกษา
อ่า
เราโอเคเราอยู่ในช่วงที่เรากำลังศึกษาความรู้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่หน้านักศึกษาไงใช่ไหมคือถ้าถ้าพูดอย่างนี้เราก็ราคานักศึกษาเหมือนกันเพราะว่าเราก็ศึกษาอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
มัน ไม่ คือคือคือเราไม่รู้คือคืออันนี้อันนี้แชร์นะครับคือเราไม่รู้ว่าอ่าราคานักศึกษาเนี่ยมันมาจากไหนแล้วใครเป็นคนนิยามมันขึ้นมาหรือนิยามจากเพราะเขาเรียนอยู่แล้วระดับชั้นมีความเกี่ยวข้องกับเรทเหรอมันไม่ใช่ไงนึกออกไหมคือ
อ่า ก็เลยรู้สึกว่าการพูดถึงราคานักศึกษามันทำให้ราคามันตัดไปแล้วครึ่งนึงอ่ะใช่ไหม
อ่า ตัดตัดขวัญกำลังใจคนทำงานด้วยนะ
ใช่ก็จริงๆอ่ะอย่าหมายถึงว่าเราในฐานะนักออกแบบนะ อย่าวางว่ามันคือราคานักศึกษาเลยมันคือราคาที่เรากำหนดผ่านต้นทุนที่เราคิดมันแล้วว่ามันเท่านี้อะไรเงี้ยดีกว่าไม่งั้นมันจะส่งผลหลายอย่างนะอย่างเช่นโอเคหนึ่งราคามันอาจจะลดน้อยลงใช่ไหมเพราะว่าค่านักศึกษาอ่ะ
อ่า อ่า ไม่แต่แต่แต่เรื่องนี้อาจจะผู้ว่าจ้างด้วยนะหมายถึงว่าเวลาเอ่อเราอยากจะบอกเขาว่าเรามีงบเท่านี้เนี่ยอย่าอย่าไปบอกกับคนที่ออกแบบว่าเออเนี่ยเรามีเราจ้างคุณในราคานักศึกษานะ
อ่า เออ อืม
เราให้เกรดคุณได้แบบเท่าราคานักศึกษาคือคือคืออย่าทำอย่างนั้นฮะมันคือการบั่นทอนจิตใจนักออกแบบมากๆคือคืออย่างน้อยที่สุดคือสิ่งที่ดีที่สุดคือการบอกเขาไปตรงๆว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่แล้วให้นักออกแบบเนี่ยทำการประเมินหรือว่าจัดสรรเรื่องของงานเอาถ้าถ้าเจอนักออกแบบที่ดีอ่ะเขาก็จะออกแบบให้เราเต็มที่ฮะ
อืม อืม แล้วก็ อืม
อ่าเราเราต้องเชื่ออย่างนี้ด้วย
แล้วก็ถ้าย้อนไปคำถามที่ต้าถามเนาะอันนี้อาจจะฝากน้องๆก็ได้ครับตอนที่เราเรียนอยู่นะคนอื่นให้เราทำอะไรก็ลองทำความเข้าใจงานนั้นดูครับคือถ้ามันสุดท้ายมันเป็นงานที่เขาได้ประโยชน์เขาเอาไปส่งงานลูกค้าอีกทีนึงอะไรเงี้ยเราไม่ได้ให้อะไรเราก็อย่าไปทำเลยครับถ้าเขาคุยด้วยว่าเขาจะส่งงานลูกค้าเขาได้เงินเราก็ต้องได้อันก็ต้องแฟร์เหมือนกันประมาณนั้นครับคือถ้าสุดท้ายแล้วโดนหลอกก็ก็อย่าโดนหลอกซ้ำ
เราเรียกสิ่งนี้ว่าบทเรียนฮะ
ครับ
โอเคครับก็
เริ่มยาวนะ อีพีนี้นะแต่ทำไมเริ่มยาว
เออ อย่าเอาใหญ่ โอเคแต่ว่าเราเปิดโอกาสตรงนี้นะครับให้ น้องๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับแลกเปลี่ยนนะครับในหัวข้อต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ทักมานะครับแล้วก็อยากคุยเรื่องประเด็นไหนเนี่ยก็ก็สามารถชวนคุยได้นะครับ
อืม ใครมีเรื่องจะแชร์นะหรือว่ามีเรื่องอยากเล่าต่อก็ลองคอมเมนต์ดูได้ครับแบบนี้ดีกว่าใครใครคอมเมนต์มานะเล่าเรื่องตัวเองก็เดี๋ยวเรามีของแจกให้อะไรดีให้ปฏิทินเราทำปฏิทินมาใหม่นะ
ตอนนี้เราทำไปทีนะครับเป็นคอลเลกชันที่ทำกับน้องมี่
ใคร ฝากแชร์ฝากเล่าเรื่องราวตัวเอง
ขายของไม่เก่งเลยขายของไม่เก่งเลย
ฝากแชร์ฝากเล่าเรื่องราวตัวเองก็เดี๋ยวแจกของครับรอบนี้ขอแจกของ
โอเคตามนี้ฮะ
เอามาก่อนเลย
เฮ้ย
เอาให้สักสิบรางวัล
โห
ถ้ามีนะไม่ถึงหรอก
โหสิบรางวัล สิบรางวัลฮะสิบรางวัลนะครับต่อ อี พี นี้
ประมาณนี้ครับ
ก็ประมาณนี้ครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ